สวัสดีครับผมคุณผู้ชมกันทุกๆคนนะครับผมขอต้อนรับเข้าสู่ช่อง CHALERMWONG หรือไม่ก็ซิกมานะครับสักช่องหนึ่งนะครับผม โอเคนะครับซึ่งทำไมผมต้องพูดอย่างนี้เพราะว่าช่องนี้ คลิปนี้นะครับจะลงเป็นช่องใหม่นะครับ ก็จะเป็นช่องใหม่ของเรานะครับไม่รู้ว่าในช่องหลักผมจะเปลี่ยนไปเป็น CHALERMWONG เหมือนเดิมหรือว่า ช่องนี้จะชื่อ CHALERMWONG อันนี้ยังไม่รู้นะครับแต่ก็อันนี้เป็นช่องใหม่นะครับซึ่งผมจะทำ อยู่ทั้งหมดสามช่องนะครับเดี๋ยวก็รอติดตามกันเร็วๆนี้สองช่องจะเป็นแจกเน็ตฟรีแล้วก็อีกช่องนึงจะเป็นช่องเกมโดยเฉพาะนะครับก็ รอติดตามก็แล้วกันนะครับเพราะช่วงนี้ก็คือโอเคเริ่มจะกลับมาขยันละนะครับโอเคสำหรับวันนี้นะครับผมก็จะมาแจกรหัสเน็ตฟรีนะครับวันนี้เป็นเครือข่ายของ TrueMove นะครับวันนี้มีทั้งหมดหกตัวนะครับก่อนที่จะไปรับชมคลิปฝากกดไลค์กด Subscribe ด้วยนะครับโอเคครับสำหรับรหัสเน็ตตัวแรกนะครับดอกจันเก้าสามห้านะครับตามด้วยดอกจันสามหกสี่เหลี่ยม ดอกจันเก้าสามห้านะครับดอกจันสามหกสี่เหลี่ยมนะครับสำหรับรหัสเน็ตตัวนี้เนี่ยนะครับอยู่ที่สิบกิกนะครับใช้งานได้สามสิบวันหรือว่าหนึ่งเดือนนะครับผม แล้วก็สำหรับรหัสเน็ตฟรีตัวที่สองนะครับดอกจันเก้าสองศูนย์สี่เหลี่ยมนะครับ ดอกจันเก้าสองศูนย์สี่เหลี่ยมสำหรับรหัสเน็ตตัวนี้ห้ากิกใช้งานได้สามสิบวันหรือว่าหนึ่งเดือนนะครับ โอเคครับสำหรับรหัสเน็ตฟรีตัวที่สามนะครับดอกจันเก้าสามห้าดอกจันสามเจ็ดสี่เหลี่ยมนะครับดอกจันเก้าสามห้าดอกจันสามเจ็ดสี่เหลี่ยมสำหรับรหัสเน็ตตัวนี้ห้ากิกนะครับใช้งานได้สามสิบวันหรือว่าหนึ่งเดือนเลยนะครับผม แล้วก็สำหรับรหัสเน็ตฟรีตัวที่สี่นะครับดอกจัน แปดเจ็ดแปดนะครับตามด้วยดอกจันสามแปดสองศูนย์สี่เหลี่ยมนะครับ ดอกจันแปดเจ็ดแปดนะครับดอกจันสามแปดสองศูนย์สี่เหลี่ยมสำหรับรหัสเน็ตตัวนี้เนี่ยนะครับอยู่ที่ห้ากิกนะครับใช้งานได้สามสิบวันหรือว่าหนึ่งเดือนเลยนะครับผมแล้วก็สำหรับรหัสเน็ตฟรีตัวที่ห้านะครับดอกจันแปดสี่ศูนย์สี่เหลี่ยมนะครับ ดอกจันแปดสี่ศูนย์สี่เหลี่ยมสำหรับรหัสเน็ตตัวนี้ไม่อั้นไม่ลด speed นะครับผมกดรับได้ทุกเดือนนะครับผมเดือนหก กดรับได้ทุกเดือนนะครับผมหกครั้งหกเดือนเลยนะครับผมแล้วก็สำหรับรหัสเน็ตฟรีตัวที่หกตัวสุดท้ายสำหรับคลิปนี้นะครับดอกจันแปดเจ็ดแปดดอกจันสองสี่เหลี่ยมนะครับ ดอกจันแปดเจ็ดแปดดอกจันสองสี่เหลี่ยมสำหรับรหัสเน็ตตัวนี้หนึ่งกิกใช้งานได้หนึ่งวันนะครับ โอเคครับสำหรับคลิปนี้ก็มีประมาณนี้นะครับฝาก ใครที่ชอบฝากกดไลค์กด Subscribe ด้วยนะครับสำหรับคลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนนะครับไว้เจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีนะครับผมโอเคทุกคนผมขอแนะนำอีกอย่างหนึ่งก่อนนะครับ ก็คือถ้าผมทำคลิปสองช่องเนี่ยนะครับต้องบอกไว้ว่าผมไม่ได้ทำสองช่องที่แบบรหัสไม่เหมือนกันอ่าเป็นรหัสที่เหมือนกันนะไม่ใช่ว่าอ่าสมมติถ้า รหัสเน็ตชุดนี้เนี่ยเป็นชุดหนึ่งนะครับ ลงช่องหลัก ผมจะไม่เอาชุดหนึ่งมาลงช่องสำรองต่อนะครับจะไม่อัดคลิปรหัสเก่าอีกรอบหนึ่งนะจะเป็นชุดสองลงช่องสำรองชุดสามลงช่องหลักชุดสี่ลงช่องสำรองอะไรแบบนี้นะครับไม่ใช่หนึ่งลงช่องหลักสองลงช่องหลัก หนึ่งลงช่องสำรอง สอง ลงช่องสำรองไม่ใช่นะครับ เพราะฉะนั้นก็คือเราจะไม่ลงคลิปซ้ำกันนะครับ ถ้าชุดนี้ลงช่องหลักแล้ว ชุดต่อไปก็ต้องลงสำรองนะครับผมจะเราจะไม่ลงปะปนกันนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยก็ใครที่ใส่ยังไม่ได้หรือได้น้อยเนี่ยนะครับ ก็แนะนำว่าให้ดูทั้งสองช่องนะครับ เพราะว่าเราแยกกันนะครับผม โอเคครับสำหรับคลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนนะครับผม ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับ สวัสดีครับ